หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเล่มที่ 9 ตอน ตัดศีรษะหยางหลิง สตรีแดงชุยอิงเดินเตร็ดเตร่อยู่ข้างนอกเพียงลำพังหลายวันนี้นางไม่ได้อาบน้ำชำระกายพอเข้าพักพำนักจึงตักน้ำบ่อหลายถังมาต้มน้ำผู้คนบนเขาผ่าฟืนเอาไว้ชุยอิงพอต้มน้ำอุณหภูมิภายในห้องก็เพิ่มสูงขึ้นนางเทน้ำร้อนลงในถังอาบน้ำที่จัดสร้างอย่างลวกๆข้างในขัดถูจนเรียบลื่นข้างนอกหุ้มเปลือกไม้สนนางทดสอบความอุ่นของน้ำจากนั้นเดินไปเปิดประตูห้องออกเห็นหยางหูยกมือไพล่หลังเดินไปมาที่ลานบ้านเหยียบย่ำใส่พื้นหิมะเป็นเสียงดังชุยอิงเข้าใจว่ามันนึกถึงเรื่องปลงพระชนฮ่องเต้จึงกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าดึกป่านนี้ยังไม่เข้าห้อง ดึกป่านนี้ยังไม่เข้าห้องอีกต้องการรับประทานอันใดหรือไม่ หยางหูพอฟังค่อยก้าวยาวๆเข้ามาชุยอิงรอจนมันเข้าห้องจึงปิดประตูลั่นกลอนกวาดมองดูหยางหูอย่างเย็นชาแวบหนึ่งกล่าวว่า ท่านยังไม่เลิกล้มความตั้งใจยังไม่ตื่นจากความฝันฮ่องเต้หรือหยางหูกล่าวอย่างขุ่นข้องรำคาญว่าท่านมิต้องยุ่งเกี่ยวผู้กล้าทั้งแผ่นดินเพราะคิดหวังเช่นนี้จึงเข้าสังกัดเราคิดย้อนกลับไปไหนเลยง่ายดายดังใจนึกชุยอิงกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าอย่างนั้นท่านเพ้อฝันของท่านต่อไปเถอะกล่าวพลางก็หมุนตัวเข้าสู่ห้องด้านในหยางหูก็นั่งลงบนเก้าอี้ใช้ความคิดต่อไปชุยอิงถอดชุดยาวพาดบนเก้าอี้หย่อนร่างลงในถังถอนหายใจด้วยความเหนื่อยล้าอยู่บ้างเคลื่อนความร้อนชำแรกเข้ามายังผิวพรรณอันละเอียดอ่อนกลุ่มหมอกที่ลอยขึ้นเปลี่ยนแปลงทุกประการจนสลัวเลือนราง ภายใต้น้ำร้อนที่ห่อหุ้มร่างผิวของนางกลายเป็นสีชมพูผมยาวสยายแช่อยู่ในน้ำคล้ายเมฆดำหย่อมหนึ่งปกปิดเรือนร่างอันงดงามที่ใต้น้ำเอาไว้นางภาคภูมิใจในเรือนร่างตัวเองผิวพรรณเรียบลื่นขาวนวลหน้าอกเต่งตึงสมบูรณ์ปลายถันสีแดงเย้ายวนอกอูมทั้งสองข้างสั่นไหวขึ้นลงใต้เรือนผมที่ลอยกระเพื่อมในน้ำ เผยเห็นองค์เอวคอดกิ่วกับสะดือที่บุ๋มลงไป อย่างเลือนรางหยางหูเลิกม่านประตูเข้ามาพอเห็นเรือนร่างอันงดงามของภรรยาอดเพ่งตามองไม่ได้ไม่อาจหักใจกล่าววาจาออกไปถึงแม้ว่าชุยอิงมีฝีมือสูงเยี่ยมแต่ที่นั้นเฉกเช่นถ้ำเสือวังมังกรมันคิดกันนางออกไปกระตุ้นให้นางไปยังที่นั้นหากว่าเป็นไรไป นึกถึงตอนนี้หยางหูอดลังเลไม่ได้ชุยอิงเห็นมันเมื่อมองตัวเองจึงกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า หากว่ารับประทานข้าวแล้วก็ไปพักผ่อนเราไม่ต้องการเห็นหน้าท่านคืนนี้เราจะนอนคนเดียวหยางหูพอฟังบังเกิดโทสะพลุ่งพล่านถลึงตาใส่แล้วกล่าวว่าอย่าลืมว่าท่านเป็นภรรยาเราชุยอิงปั้นหน้าเคร่งเครียดไม่กล่าววาจาเพียงจับจ้องมองมันอย่างเย็นชาภายใต้การจ้องมองของนางหยางหูสูญเสียความกล้าหาญทีละน้อยต้องหลบสายตาของชุยอิงจากนั้นบันดาลโทสะขึ้นมาตีฝีปากว่าตอนอยู่ที่นครหลวงท่านจับตัวหยางหลิงได้กลับไม่ฆ่าทิ้งเมื่อตอนพลัดตกลงหลุมบนภูเขาไปเติงใหญ่ไม่ฉวยโอกาสฆ่ามันเหตุใดจึงช่วยมันขึ้นมาชุยอิงแค่นเสียงดังเฮอแล้วกล่าวว่า ท่านอย่าลืมว่าหากไม่ใช่หยางหลิงรักษาคำพูดขอเพียงออกคำสั่งคำเดียวพวกเราทั้งหลายคงถูกเหยียบย่ำเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนหยางหูหัวร่อเฮอฮะกล่าวว่า ใช่แล้วภายใต้หาธนูระดมยิงยังมีอาวุธปืนไฟเราความจริงเข้าใจว่าต้องตายคิดไม่ถึงว่ามันกลับยั้งมือไว้ไมตรี มันมองดูชุยอิงในใจนึกลังเลแต่คำพูดของหยางเหล่าเอ้อคล้ายหนามพิษที่ทิ่มแทงหัวใจจึงกล่าว ก่อนหน้านี้มันทำร้ายพี่น้องของเรา200กว่าคน ตอนนี้ไฉนใจอ่อนไม่ทราบยั้งมือด้วยเหตุใด ชุยอิงเลิกคิ้วเรียวงามกระชากเสียงว่า ท่านกล่าวเหลวไหลอันใดหยางหูสวนคำว่าหรือว่าเรากล่าวผิดตอนที่ท่านขึ้นจากหลุมแม้แต่หลางเหล่าเอ้อกับพวกยังพบว่าท่านมีสีหน้าผิดปกติท่านเข้าใจว่าเราตาบอดหรือชุยอิงร้องคำว่าท่าน หวนนึกถึงภาพเหตุการณ์ภายในหลุมแม้แต่สามีก็ไม่อาจบอกกล่าวได้ยามร้อนรุ่ม ถึงกับสองแก้มแดงซ่านอับจนถ้อยคำไปหยางหูเห็นเช่นนั้นยิ่งระแวงสงสัยกว่าเดิมต้องเดินถึงเบื้องหน้านางแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> ระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวทั้งยังเป็นหนึ่งขุนนางหนึ่งนางโจรมีเพียงไม่มีท่าทีของศัตรูคู่แค้นทั้งยังแสดงท่วงท่าของบุรุษมีรักสตรีมากน้ำใจหากสักวันหนึ่งขุนนางจับนางโจรขึ้นเตียงเราหยางหูยังจะรักษาหน้าไว้ได้อย่างไรชุยอิงร่ำร้องว่าท่านกล่าวเหลวไหล พลางลุกขึ้นจากในน้ำเห็นน้ำร้อนปั่นป่วนกลุ่มหมอกลอยขึ้นภาพความงามจึงเล็ดลอดออกมาสายน้ำไหลผ่านเรือนร่างที่ประกอบไปด้วยส่วนโค้งส่วนเว้าของนางไหลผ่านหน้าอกที่ตูมตั้งดังเนินหิมะ ยอดเนินหิมะประดับด้วยผลสีแดงสองลูก ช่วงขาที่เหยียดตรงปราศจากไฝฝ้าตำหนิยังแผ่ความร้อนออกมาองค์เอวอ่อนแอนเพียงหยิบมือเดียวรับกับตะโพกที่ผึ่งผายยังมีเนินที่อวบอิ่มประดับด้วยหยดน้ำที่สุกสกาว นางดึงผ้าเช็ดตัวมาคลุมลงบนร่างกล่าวอย่างเครียดแค้นว่า ตอนนี้ท่านใฝ่ฝันอำนาจเกินไปไม่ใช่พี่ใหญ่ที่ชืดช้าสมบัติบนเขาตลอดทั้งวันฝันเป็นฮ่องเต้น่าเสียดายที่ไร้ความรู้ความสามารถต่อให้สวมชุดมังกรก็ไม่คล้ายเป็นฮ่องเต้ดวงตาทั้งคู่ยังถูกอำนาจบดบังไว้ แม้ไม่บอดก็ไม่ต่างกันเท่าใดหยางหูถูกนางวิพากษ์วิจารณ์จนเดือดดาลเป็นการใหญ่ยกมือตบใส่ใบหน้านางชุยอิงก็ยกมือฟันขวางมือทั้งสองข้างเพิ่งกระทบกันนางก็เปลี่ยนเป็นจากฟันเป็นพัวพันเสียงกราวพร้อมกับสะเก็ดน้ำแตกกระจาย ในสายน้ำปรากฏเงาสีขาวตวัดวูบหยางหูรู้สึกหัวไหล่ตกลงช่วงขาที่เรียวยาวข้างหนึ่งก็พาดกับหัวไหล่กดร่างมันกับขอบถังไม้หยางหูขุ่นแค้นจนหัวร่อออกมากล่าวว่า <laughs> เราสู้ท่านไม่ได้ท่านผ่านฆ่าเราเถอะ จากนั้นหิ้วหัวของเราไปรับเงินรางวัลจากราชสำนักไม่แน่ว่าจะได้แต่งตั้งเป็นฮูหยินบรรดาศักดิ์ชุยอิงโกรธแค้นจนร่างสั่นระริก พลันหดเท้ากลับทิ้งตัวนั่งลงในน้ำใหม่หลับตาลงแล้วกล่าวว่า เราชุยอิง นับแต่แต่งให้กับท่านใช่เคยกระทำผิดต่อท่านหรือไม่เอาเถอะท่านเมื่อเหยียบย่ำเราถึงเพียงนี้ท่านผ่านฆ่าเราหลังจากนี้จะได้สานฝันฮ่องเต้อย่างวางใจหยางหูเห็นนางหลั่งน้ำตาด้วยความคับแค้นออกมาต้องใจอ่อนลงเพลิงโทสะมอดดับสิ้นกล่าวว่าท่านอย่าได้ร้องไห้ เรา มันเดินไปมาภายในห้องราวกับสัตว์ในกรงยกมือปาดเช็ดหยาดเหงื่อบนใบหน้าทุบหมัดใส่ข้างที่นอนร้องว่าอิงเอ๋อเราเป็นจงเพียวปาจือหัวหน้าใหญ่ของชาวมิจฉาชีพเขตป้าโจตอนนี้สูญเสียไพร่พล ชื่อเสียงตกหวบลงหากว่าข่าวที่พลดเท่าหลิวเป็นสาวกนิกายนีเลอร์ถ่ายทอดถึงค่ายภูเขาเราไหนเลยปกครองคนที่พยศดุร้ายเหล่านั้นได้ ท่านล่วงรู้ความลำบากใจของเราหรือไม่ ชุยอิงลืมตาขึ้นช้าๆพอเห็นสีหน้าอันปวดร้าวของสามีต้องใจอ่อนลงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าหูเกอพี่เสือตำแหน่งหลงโถเหล่าต้าพี่ใหญ่หัวหน้า ไม่เป็นก็ได้พวกเรามิสู้กลับไปยังค่ายเก่าใช้ชีวิตอย่างสงบหยางหูเบิ่งตากล่าวว่ากลับค่ายเก่าของตระกูลชุยหรือเราหยางหูเป็นลูกผู้ชายชาตรี ให้กลับไปเกาะชายกระโปรงสตรีหรือยังมีความแค้นของพี่น้อง200กว่าคนยังไม่ชำระล้างเราจะมีคำว่ากล่าวกับหญิงม่ายบุตรกำพร้าของพวกมันอย่างไร ท่านบอกว่าไม่มีสัมพันธ์ลับกับหยางหลิงเรายอมเชื่อถือท่านแต่ตอนอยู่บนเขาไปเติงพวกท่านชายหูชายตากันปรากฏแก่สายตาพี่น้องเราจะให้เราพบหน้าผู้คนได้อย่างไรชุยอิงขุ่นเคืองขึ้นมาอีกครากล่าวว่า เราสตรีแดงกล่าวคำไหนคำนั้นบอกว่าไม่ได้นอกใจก็ไม่ได้นอกใจท่านต้องให้เราทำอย่างไร จึงยอมเชื่อให้ตัดศีรษะหยางหลิงลงมาหรือ หยางหูตากระจ่างวูบโถมเข้ามากุมมือนางไว้กล่าวว่าความคิดที่ดีหากฆ่าหยางหลิงเท่ากับกระทำครั้งเดียวเกิดผลสองทาง ทั้งมีคำกล่าวกับพี่น้องบนค่ายภูเขาทั้งยัง ล้างข่าวลือทั้งมวล คืนความบริสุทธิ์แก่ท่านหากผู้ใดกล้ากล่าวเหลวไหลอีกเราจะปลิดศีรษะของมัน ชุยอิงใจหายวาบแล้วกล่าวว่าหยางหลิงเป็นขุนนางที่ดีวันนี้ยังปลดปล่อยพวกเราเราไหนเลยทรยศเนรคุณได้หยางหูกล่าวว่าขุนนางดีขุนนางเลวล้วนเป็นศัตรูของพวกเรามันเป็นคนฆ่าพี่น้อง200กว่าคนทหารทางการก็ล้มล้างค่ายภูเขาท่านปลดปล่อยมันครั้งหนึ่ง มันละเว้นท่านครั้งหนึ่งถือว่าหักลบกลบล้างไป มันกุมมือชุยอิงไว้กล่าวอย่างจริงจังว่าเหนียงจือซึ่งเป็นคำเรียกภรรยาหากให้กลับเข้าค่ายภูเขาในลักษณะนี้เราหยางหูไม่สามารถพบพานคนได้เรื่องอื่นเรายอมนิ่งเฉยแต่ไม่อาจให้ผู้คนหยามหยันท่านเพราะเพื่อเราเพราะเพื่อท่านตอนนี้ได้แต่เลือกอันดับรองลงมาฆ่าหยางหลิงทิ้งชุยอิงรับฟังจนว้าวุ่นใจขึ้นมา สามีกล่าวอย่างเปิดเผยถึงเพียงนี้ทั้งแสดงความปวดร้าวออกมาต่อให้ต้องขึ้นดงดาบฝ่าภูเขากระบี่สตรีแดงก็ยินดีแต่หากให้ฆ่าหยางหลิงหยางหูเห็นนางลังเลก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่า อิงเอ๋อหยางหลิงเป็นใครเกี่ยวข้องใดกับพวกเราพวกเราเป็นโจรทั้งเป็นมหาโจรหรือยังจะถกหลักเมตตากับขุนนาง หากท่านไม่ไปพรุ่งนี้เราจะนำพี่น้องทั้งหลายเข็นฆ่ากลับเมืองต้าถง หากหาตัวฮ่องเต้ไม่พบ ก็จะฆ่าผู้แทนพระองค์เรายอมตายอย่างโออาอาถรรพ์ไม่ขอกลับเขตป้าโจไปฟังคำติฉินนินทา กล่าวพลางก็หมุนตัวหมายจากไปชุยอิงพลันคว้ามือมันไว้กล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าหากว่าหยางหลิงตกตายท่านยอมกลับค่ายภูเขา กับเราครองคู่ร่วมกันเลิกล้มความคิดช่วงชิงแผ่นดินจริงๆหรือ หยางหูรีบกล่าวว่าย่อมแน่นอนเราไหนเลยเคยหลอกท่านมาก่อนเหนียงจือท่านรับปากเราแล้วหรือชุยอิงกัดฟันกรอดกล่าวว่าตกลงเราจะตระบัดสัตย์สักครั้งหลังจากปลิดศีรษะหยางหลิงจะกลับมาหาท่านพรุ่งนี้เราจะหาทางปะปนกลับเข้าเมืองดวงตาหยางหูทอแววยินดีกล่าวว่าตอนนี้เมืองต้าถงต้องเพิ่มการรักษาการเช่นนี้เถอะให้อูสูอาที่ห้า กับท่านปลอมตัวเป็นพ่อลูกจะได้ช่วยกันและกันพรุ่งนี้เช้าให้เซียวเหล่าซื่ออาศัยสถานะของเป่าจางผู้ใหญ่บ้านออกหนังสือให้กับพวกท่านเข้าเมืองส่วนเราจะนำพี่น้องทั้งหลายเคลื่อนไหวอยู่ละแวกใกล้เคียงดึงดูดความสนใจของทหารทางการหลังจากกระทำการสำเร็จให้สมทบกันที่โรงเตี๊ยมจู่หลงพื้นที่สิงจวงชุยอิงพอรับปากข้าหยางหลิงมิเพียงไม่เกิดความผ่อนคลายสมองกลับร้อนเผาขึ้นมานางผงกศีรษะอย่างเงียบงันบอกต่อตัวเองในใจมันเป็นสามีของเราเราไม่อาจปล่อยให้ผู้คนตีตัวออกห่างจากมันหยางหลิงต้องขออภัยยิ่งหยางหูหาข้ออ้างกับนางออกไปสำเร็จหวนนึกถึงสถานที่นั้นมากอันตรายต้องกล่าวว่าเหนียงจือจดจำไว้หากว่าทำไม่ได้ก็เพียงปล่อยข่าวว่าผู้แทนพระองค์ถูกลอบสังหารถือว่าพวกเรามีคำว่ากล่าวกับค่ายภูเขาท่านอย่าได้วู่วาม เราเป็นห่วงว่าท่านจะเกิดเรื่องขึ้นชุยอิงพอฟังค่อยคลายใจลงคลุ่นคิดขึ้น หากเพียงสร้างภาพลวงว่าผู้แทนพระองค์ถูกลอบสังหารกลับไม่ยากนักเรามิสู้ดำเนินแผนซ้อนแผนทั้งสามารถดึงตัวสามีกลับค่ายภูเขาทั้งไม่จำเป็นต้องทำร้ายหยางหลิงถึงแก่ชีวิตจริงๆเห็นดวงตาหยางหูทอแววห่วงใยนางอดหน้าร้อนพระเผาไม่ได้คลุ่นคิดด้วยความละอายใจ เพราะคนที่ไม่รู้จักผู้หนึ่งเราไหนเลยสร้างความลำบากแก่หูเกอแล้วกันไปเถอะเรายังเพ้อฝันเป็นโจรธรรมะอันใดหากสวรรค์เปิดโอกาสให้ลงมือก็ถือเป็นเจตนารมณ์ของฟ้าเถอะหยางหลิงหารถเทียมวัวคันหนึ่งส่งราชินีม่านตูให้เข้าเมืองตรงไปยังวังเจ้าไต้อ๋อง ไต้อ๋องฟังว่าสตรีชราที่ไม่มีใดสะดุดตานางนี้มีชื่อเสียงสถานทั่วทุ่งหญ้าจึงรีบสั่งพ่อบ้านจัดตึกหลังหนึ่งคัดเลือกขันทีน้อย4คนนางกำนัน4นางดูแลการกินการอยู่ของนางทั้งยังกำชับให้รักษาเป็นความลับห้ามแพร่งพรายออกไปเด็ดขาดหยางหลิงพอจัดการเรียบร้อยค่อยกลับจุดรับส่งข่าวสารหวนนึกถึงหลายวันนี้เกิดเรื่องมากมายสมควรกราบทูลต่อเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เพียงไม่ทราบพระองค์ยังติดตามอยู่ข้างกายถังอี้เซียนหรือไม่หยางหลิงถอดเสื้อคลุมขนาดใหญ่ส่งให้องครักษ์ค่อยกล่าวเบาๆกับจางหยงว่ากงกงกลับไปพักผ่อนก่อนหากว่าสะดวกค่อยบอกต่อเราสักคำพวกเราต้องกราบทูลเรื่องสำคัญนี้ต่อฝ่าบาทจางหยงผงกศีรษะรับมันก็ทราบว่าหลายวันนี้ฮ่องเต้ติดตามอยู่หน้าหลังของยาโถแซ่ถังนั้นยังดีที่พระองค์ไม่รบเร้าออกไปเดินเล่นอีกจางหยงค่อยคลายใจลงจางหยงพอเดินไปยังตึกหลังองครักษ์นั้นค่อยกล่าวเบาๆว่าใต้เท้าหลิวเชียนจงนายทหารยศเชียนจงแซ่หลิวกลับมาแล้วกำลังรอท่านอยู่ที่ห้องหนังสือนับแต่มาถึงเมืองต้าถงหลิวเปียวก็เปลี่ยนจากเปิดเผยเป็นปกปิดทำหน้าที่หาข่าวปกติไม่อยู่ในจุดรับส่งข่าวสารมันพอสืบเสาะมาคงต้องมีเรื่องสำคัญหยางหลิงจึงวกไปยังห้องหนังสือหลิวเปียวเห็นมันกลับมาจึงรีบผุดลุกขึ้นหยางหลิงกล่าวว่านั่งเถอะไม่ต้องมีมารยาทมีข่าวอันใดหรือหลิวเปียวกล่าวขอบคุณสุดนั่งลงวางมือบนหัวเข่ากล่าวว่าไต่เท้าเรื่องที่ท่านสั่งมาผู้น้อยทั้งหลายกำลังสืบเสาะตอนนี้บุคคลน่าสงสัยคนหนึ่งเนื่องด้วยมันมีศักดิ์ฐานะอยู่ในเมืองต้าถงหากคิดสืบต่อต้องแสดงฐานะของค่ายเนยชางเราผู้น้อยจึงมาขออนุญาตใต้เท้าหยางหลิงฉุกใจคิดแล้วกล่าวว่ามันเกี่ยวข้องกับส่วนใดเป็นบุคคลใดอยู่ในแวดวงราชการหรือไม่หลิวเปียวกล่าวว่าไต่เท้าคนผู้นี้แซ่หวังนามหลงประกอบการค้าม้าวัวเครื่องหนังเครื่องหยกอัญมณีเกลือน้ำชาสมุนไพรเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองต้าถงฝั่งซ้ายของถนนหัวเร่ยทั้งเส้นล้วนเป็นของมันจนมีฉายาว่าหวังป้านเจียหวังครึ่งถนน ตอนนี้อิทธิพลยิ่งมายิ่งใหญ่โตจนชาวบ้านถึงกับเรียกตัวตึกของมันเป็นวังเจ้าหยางหลิงทราบว่ามันต้องมีข้อความต่อไป จึงนิ่งรับฟังหลิวเปียวกล่าวต่ออีกว่าผู้รับซื้อสัตว์เลี้ยงซึ่งต้อนมาที่ตลาดหลี่เจียจีเป็นพ่อบ้านของหวังเจ้าโซ่หนิงโห เมื่อปีก่อนโซ่หนิงโหยังกว้านซื้อที่ดิน200ชิ่งซึ่งหมายถึง1ชิ่งมีพันไร่จีนจึงส่งพ่อบ้านมารับวัวและม้าจากทางเหนือพ่อค้าที่จัดหาสินค้าให้คือหวังหลงโซ่หนิงโหย่อมไม่มีเหตุผลที่จะลอบติดต่อกับชนเผ่าตาต้าดังนั้นผู้ที่น่าสงสัยที่สุดคือหวังหลง ยังมียุทธปัจจัยทางทหารเช่นชุดเกราะอานม้าเกือกม้าหมวกเกราะตลอดจนอาวุธไม่มีคนรับซื้ออย่างเปิดเผยแต่หวังหลงกลับรับซื้อสินค้าที่ประกอบสำเร็จครึ่งหนึ่งมันยังติดต่อค้าขายกับนอกด่านมีรถราออกจากด่านอย่างทียิบและมีแต่มันที่มีคุณสมบัติจัดส่งยุทธปัจจัยเหล่านี้ออกไปแน่นอนท่านเหล่าแย่จือนายผู้เฒ่าแซ่หานก็มีขีดความสามารถเช่นนี้ ข้อความตอนท้ายของมันเป็นการกล่าวล้อเล่นหยางหลิงรับฟังจนหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่าบอกต่อไปหลิวเปียวรับคำกล่าวว่า ตอนนี้เกิดสงครามใต้เท้าท่านคิดไปตรวจตราที่แนวหน้าแม่ทัพรักษาการยังต้องตรวจสอบสัญลักษณ์ ของผู้แทนพระองค์หากว่าเป็นผู้คนธรรมดาไม่สามารถผ่านด่านได้แต่จากการตรวจสอบของผู้น้อยหลายวันนี้มีพ่อค้าเครื่องหยกแซ่เปาผู้หนึ่งออกจากด่านไปพ่อค้าแซ่เปาผู้นี้มีความสัมพันธ์กับหวังหลง อย่างแนบแน่นกิจการหินหยกของมัน ไม่ได้กำไรอันใดล้วนเป็นหวังหลงหนุนหลังมิหนำซ้ำผู้คุ้มกันประจำตัวของมันเป็นชาวมองโกนามอามาน หยางหลิงขมวดคิ้วกล่าวว่าที่แนวหน้าเกิดการสู้รบมันยังมีปัญญาออกจากด่านนับว่ามีความสามารถจริงๆหลิวเปียวฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าไถ่เท้าทราบหรือไม่ว่า แม่ทัพชายแดนพอเข้ารับตำแหน่งมีหน้าที่สำคัญ2ประการหนึ่งคือระวังชนเผ่าตาต้าบุกด่าน หนึ่งคือป้องกันไพร่พลออกจากด่านความจริงแล้วคิดออกจากเมืองไม่ยากนัก หยางหลิงกล่าวว่าที่ว่าระวังชนเผ่าตาต้าบุกด่านเราเข้าใจแต่การป้องกันไพร่พลออกจากด่านเป็นอย่างไรหลิวเปียวกล่าวว่าไต่เท้าการแลกเปลี่ยนกับมองโกทำกำไรสูงเพียงหม้อเหล็กธรรมดาหรือแท่งใบชาชั้นเลวสามารถแลกกับเงินก้อนโตหรือหนังสัตว์อันล้ำค่าดังนั้นไม่เพียงแต่พ่อค้าที่ลอบออกจากด่านแม้แต่ไพร่พลที่เฝ้าด่านก็พกพาถุงเกลือศีรษะทูลหม้อเหล็กใช้เชือกหย่อนลงมาจากกำแพงทำการเปลี่ยนกับชาวมองโกดังนั้นคนแซ่เปาสามารถออกจากเมืองหาใช่เรื่องน่าประหลาดไหมปัญหาอยู่ที่นอกด่านปรากฏทัพม้าควบทะยานไหนเลยมีผู้ซื้อกับผู้ขายมิหนำซ้ำคนเขียนข้อความอนุญาตให้ออกจากเมืองเป็นหวังหลงผู้ช่วยแม่ทัพที่เฝ้าประตูตะวันตกก็เป็นพี่น้องของหวังหลงข้อสงสัยทั้งหมดล้วนมุ่งเป้าไปที่หวังหลง แต่ว่าหวังหลงมีการคบหาอย่างกว้างขวางเรียกพี่เรียกน้องกับบุคคลสำคัญในกองทัพ ที่ทำการท้องถิ่นและวังเจ้า หากไม่มีหลักฐานแน่ชัดผู้น้อยไม่สามารถตรวจสอบมันเพิ่มเติมเพียงแต่ก่อนหน้านี้หวังหลงรับซื้อเครื่องหนังและเหล็กชั้นดีจำนวนมาก มันเป็นคนค้าวัวและม้าอาจนำวัตถุดิบเหล่านั้นไปจัดทำเป็นอานม้าแต่ตระกูลหวังมีโรงงานของตัวเองอาจสามารถจัดทำชุดเกราะและคมทวนได้ ปัญหาอยู่ที่มันมีศักดิ์ฐานะสูงส่งหากตรวจค้นไม่พบสิ่งที่ต้องสงสัยพวกเราจะถูกกล่าวโทษว่าข่มเหงคนท้องถิ่น กระทบถึงชื่อเสียงของใต้เท้า หยางหลิงยกมือไพล่หลังเดินไปมาภายในห้องกล่าวว่า มันเมื่อมีการคบหากับกองทัพและท้องถิ่น หากว่าเป็นไส้ศึกคงมีข้อมูลไม่น้อยหัวต่างใกล้เดินทางมาถึงแล้วพวกเราไม่มีเวลาค่อยๆสืบเสาะหากใช้ดาบไวฟันกองปอชิงกำจัดหูตาของชนเผ่าตาต้าไปท่านบอกเล่าสภาพของมันให้ละเอียดกว่านี้เราไม่เชื่อว่าไม่มีวิธีจัดการกับบุคคลที่น่าสงสัยผู้นี้หลิวเปียวรับคำบอกเล่านิสัยใจคอความรักชอบพฤติการและการคบหาของหวังหลงออกมามันเป็นนายทหารยศเซี่ยวเว่ยของกรมความมั่นคงแผ่นดินมาก่อนทั้งยังได้รับการชี้แนะจากอูเจียจึงเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองชั้นเยี่ยม ที่หายากยิ่งคือมันใช้เวลาวันเดียวสามารถสืบหาข้อมูลได้มากมายถึงเพียงนี้แต่เมื่อนึกถึงหวังหลงเป็นคนมีชื่อเสียงในเมืองต้าถงก็ไม่น่าประหลาดใจแล้วหยางหลิงพอฟังจบ ก็เงยหน้าครุ่นคิดชั่วขณะ จากนั้นก็หัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> ถนนหัวเร่ย12ฉากกั้นแพรประเสริฐฝั่งตรงข้ามของถนน ดังกล่าวมีเหลาซินเซิ่งแห่งเมืองกระมัง ให้เหมาเหลาสุราเปลี่ยนตัวผู้มาดื่มกินเป็นคนของท่าน ไปบอกให้เยี่ยจั่งพ่อตาของเรา วางคนท้องถิ่นที่ไว้วางใจได้อยู่บนชั้นสองของเหลาพรุ่งนี้เรา จะแสดงบทบาทของขุนนางวางอำนาจกดขี่ข่มเหงราษฎรสักครา หลิวเปียวพอฟังจบต้องประสานมือกล่าวว่าใต้เท้าวางแผนอันแยบคายนอกจากมันไม่หลงกลไม่เช่นนั้นพวกเราจะฉวยโอกาสขจัดภัยให้กับราษฎรผู้น้อยไปเตรียมการในบัดดลหยางหลิงยิ้มเล็กน้อยมองดูหลิวเปียวล่าถอยออกไป พึมพำว่าหวังหลงหากว่าท่านเพียงมักมากกามคุณ เราจะลงโทษสั่งสอนท่านเล็กน้อย หากว่าท่านสมคบคิดกับชนเผ่าตาต้าจริงก็ตระเตรียมรับชะตากรรมเถอะ <laughs>